ทางสมพงษ์อุมวันครับในช่วงของ5นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผมครับ
เริ่มต้นวันนี้แสดงความยินดีกับทีมงาน 5 นาทีสำหรับเพื่อนครูนะครับในรายการที่นี่ศรีโคตรบูรณ์ไว้เป็นเกียรติประวัตินะครับบอกว่าทางท่าน เจริญพรคำจารย์นะครับเมื่อวานนี้ก็ไปทำการสอบเพื่อที่จะจบนะฮะจบการศึกษาในระดับด็อกเตอร์สาขาการบริหารและการพัฒนาการศึกษานะครับเมื่อวานนี้ก็สอบผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้บริการเจริญพรคำจารย์ผู้บริการโรงเรียนนาอินนาโอนาคอยพัฒนานะครับแล้วก็ท่านผู้บริการทินกร ภาคนามนะครับผู้บริการวราพรชาเรืองเดชนะครับทั้งสามท่านผ่านฉลุยเรียบร้อยเลยนะครับลุงพร้อมก็เตรียมนัดสถานที่เพื่อฉลองให้ท่านเจริญพรกันแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับทางท่านปริญญาธรเสนาผู้บริการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 นะครับร่วมกับท่านสมชัยรองสมชัยอุมวันและท่านประธานอกกสเขตพื้นที่สพม 22 นะครับท่านคมศิลป์ศรีมานะท่านคมสันบุพสุรินะครับแต่ก็ผู้บริหารไปร่วมแสดงความยินดีกับคุณครูที่ ถูกเรียกให้มาบรรจุและแต่งตั้งนะครับเมื่อวานนี้บรรจุแต่งตั้งไปทั้งหมด 41 อัตรานะครับใน 41 อัตรานั้นวิชาคณิตศาสตร์นั้นจะมากกว่าเพื่อนนะครับทั้งหมด 15 อัตรา รองลงมาก็เป็นสังคมศึกษาอีก 10 อัตรานะครับนอกนั้นก็อย่างละ 2 อย่างละ 3 รวมแล้วก็ 41 อัตรานะครับขณะนี้นะครับข้าราชการครูคนใหม่นะครับก็ได้ไปรายงานตัวที่โรงเรียนเพื่อปฏิบัติหน้าที่เป็นข้าราชการครูในตำแหน่งครูผู้ช่วยเรียบร้อยแล้วก็ขอแสดงความดีกับลูกๆทุกคนนะครับมาเรื่องของการประเมินระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษานะครับเมื่อวานนี้ได้พูดถึงเรื่องของการประเมินโครงการส่งเสริมรักการอ่านและการพัฒนาห้องสมุดของสพม 22 นะครับก็วันนี้ก็พูดเรื่องของการประเมินประกันคุณภาพในสถานศึกษาก็แล้วกันนะครับ ซึ่งทางสพม 22 นะครับโดยท่านปริญญาธรเสนานะครับก็ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อที่จะไปประเมินภายใน <coughs> คุณภาพประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาปี 58 นี้นะครับโดยกำหนดห่วงของการออกประเมินช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 19 มิถุนายน 2558 นะครับซึ่งมีกรรมการทั้งหมด 16 ชุดชุดละ 5 คนนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้โรงเรียนต่างๆเตรียมความพร้อมเพื่อรับการประเมินนะครับหลังจากประเมินคุณภาพภายในเสร็จก็จะประเมินโรงเรียนส่งเสริมรักการอ่านที่ทางสาวิเขตส่งเข้ามาเพราะฉะนั้นก็เตรียมความพร้อมกันแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้มีโอกาสพบกับท่านจิรนันท์เมืองจันทร์นะครับบอกว่าผลทางสพม 22 นะครับก็ได้มีการประกวดระเบียบแถวของลูกเสือเนตรนารีประจำปี 2558 นะครับระดับเขตพื้นที่นะครับตามโครงการส่งเสริมเยาวชนมีระเบียบวินัยและบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับก็ทำการแข่งขันกันเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่สนามโรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะครับผลปรากฏออกมาดังนี้นะครับจังหวัดนครพนมประเภทลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นะครับชนะเลิศได้แก่กองลูกเสือโรงเรียนนาคำราชรังสรรค์นะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือกองลูกเสือโรงเรียนกุตะไก้วิทยาคม รองอันดับ2คือโรงเรียนกองลูกเสือโรงเรียนศรีโคตรบูรณ์ของท่านวีระดีแนบเนียนนะครับและก็รองอันดับ3ก็คือกองลูกเสือโรงเรียนวังยางวิทยาคมนะครับประเภทลูกเสือวิสามัญชนะเลิศได้แก่กองลูกเสือโรงเรียนนา คำเตยอุปถัมภ์นะครับของท่านผู้อำนวยการพนมศักดิ์ชัยธงยศนะครับรองอันดับ1คือกองลูกเสือโรงเรียนธรรมโกสิทธิ์วิทยารองอันดับ2ก็คือกองลูกเสือโรงเรียนโพนสวรรค์ราชพัฒนานะครับประเภทเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ชนะเลิศได้แก่กองเนตรนารีโรงเรียนนครพนมวิทยาคมของท่านผู้อำนวยการอนันต์สุวรรณหงษ์นะครับประเภทเนตรนารีวิสามัญชนะเลิศได้แก่กองเนตรนารีโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา1นครพนมของท่านธนงชัยเจริญรัตน์เจ้าพ่อลูกเสือของจังหวัดนครพนมเรานะครับส่วนมุกดาหารนะครับประเภทลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ชนะเลิศได้แก่กองลูกเสือโรงเรียนหนองสูงสามัคคีวิทยาลูกเสือวิสามัญชนะเลิศคือลูกเสือโรงเรียนคำสร้อยพิทยาศาสตร์นะครับซึ่งรางวัลชนะเลิศก็จะได้รับเงินรางวัลพร้อมเกียรติบัตรนะครับ 1,500 บาทและก็จะมีพิธีมอบเกียรติบัตรให้ในวันประชุมผู้บริหารประจำเดือนมิถุนายนนะครับมาข่าวเรื่องของการแสดงความประสงค์ขอกลับไปใช้สิทธิ์ในบำเหน็จบำนาญตามพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการพ.ศ. 2494 นะครับสำหรับข้าราชการท่านวิลวันวงศ์พุทธาบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายสำหรับการตัดสินใจที่จะ เอากบขหรือจะอันดูนะครับภายในวันที่ 30 มิถุนายนนั้นก็ขอแจ้งเพื่อนครูที่มีความประสงค์นะครับจะ พิจารณาว่าจะอันดูหรือจะรับกบขก็ขอให้ยื่นแบบได้นะครับตั้งแต่วันนี้นะครับอย่าไปตอนท้ายๆก็แล้วกันเพราะเกรงว่าในวันสุดท้ายอาจจะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายนะครับทำวันนี้พิจารณาวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะว่าวันพรุ่งนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะเป็นคำคมนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วก็แล้วกันนะครับสอบถามกันมาเหลือเกินเรื่องเงินเดือนเป็นอย่างไรตอนนี้นะครับทางสพม.ก็กำลัง ศึกษารายละเอียดแล้วก็ทำรายละเอียดต่างๆนะครับถ้าทำรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยสิ้นเดือนนี้ก็คงจะตกเบิกแน่นอนสำหรับเงินเดือนใหม่ข้าราชการครูนะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันครับวันนี้เวลา 14 นาฬิกานะครับท่านวีระฤกษ์วณิชกุลนะครับนายอำเภอท่าอุเทนก็ขอเชิญหัวหน้าส่วนราชการประชุมครับ 14 นาฬิกาที่ห้องประชุมชั้น 2 อำเภอท่าอุเทนครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมถ้ายังไงครับจะทานพิซซ่าให้